นายเอ22ล้อพาเพลินนะครับตอนนี้ผมยอมลงทุนถอยยาวเลยนะผมวิ่งมาจากสะพานข้างบนโน้นนะนึกออกใช่ไหม ผมวิ่งมาจากข้างตรงสะพานโน้นนะครับ โน้นนะครับข้างบนโน้น ผมวิ่งจากแม่ทามาทีนี้พี่ต๋องพี่ติ่งเขาจะ
มันปิดเสียงแล้วนะมันปิดเสียงแล้วนะ
พี่ต๋องกับพี่ติ่งเขาจะลงมาข้างล่างนี้นะครับนี่เห็นไหมเห็นไหม
แสดงว่าต้องอยู่เดี๋ยวโมเย่กันหน้าให้ละ
นี่ มันไม่ค่อยไว้ใจผมนะครับ มันไม่ค่อยไว้ใจผม
เจอ
แล้วผมถอยยาวมาจากตรงโน้นมาเลย แล้วผมจะถอยไปอยู่ตรงนี้เพราะว่าเขาต้องมาโผล่ตรงแยกนี้นะครับ
เอา ไปแล้วมันจัดการเอาเลยอ่ะ
เขาต้องมาโผล่ตรงแยกนี้นะครับ
บอล
เดี๋ยวผมถอยรถก่อน
เลยครับ ที่ถ้าไปไทยเนี่ยโอ้ยนี่ตัวอยู่ไหนเนี่ย มันเลยหัวล่ะมันเลยเตรียมคว้าไว้ให้แล้วล่ะ แต่ว่ามันจะเลี้ยวพวกแม่รอดนะเป็นไปได้เนาะ โอ้ยมันนะ กี้มันต้องเปิดไปเลี้ยวลงลูก
ลงหลุมไหนวะ
ลูกขึ้นเนี่ย นั่นน่ะเนาะ
ที่ไหนวะไอ้ต๋อง
แต่จริงนะไอ้ผูกมาล่ออยู่ไหนอ่ะ
ไอ้ผมขับรถอยู่นะพี่
มันได้อย่างเงี้ย มันเล่า ก็ได้จริงไอ้ผูกมากอ่ะอ๋อ
อู้ ถ่ายรูปอย่างเงี้ยโทรศัพท์มันโทรไลน์แล้วมันถ่ายรูปบัตรได้พี่ โทรศัพท์โทรไลน์แล้วมันถ่ายรูปไม่ได้
ก็ไอ้มันก็ได้ลูก
พี่ติง อีกเครื่องหนึ่งผมก็เสีย เอ้ยผมใกล้จะถึงบ้านแล้วพี่เดี๋ยวผมก็จะถึงแยกสะเมิงแล้วพี่เขามาเด้อ ถ้ากลัว
วอก
วอกไปว่าโกหกนะฮะ
ดวง เนี่ยแสดงว่าอาชีพแสดงว่าอาชีพ
อาชีพเดี๋ยวพ่อ
เฮ้ยอัดคลิปที่ไหนคุณหนูไปเลยเพื่อน หนุ่มน้อย เอ๊หนุ่มน้อย
ขับรถมันต้องมีนะแกจิ๊กจักจิ๊กจักมันต้อง
โอ้อันนี้มันสแกนเนียนะพี่มันเงียบโอ้ย
เอาคลิปน้องน้อย่
นี
ไม่เอาคลิป
เอาคลิปเอาเคลิปอย่างพี่ไอ้ต๋องคือไอ้ติ่งเนี่ยผมแค้นมันแกเพราะมันเอาน้ำหดผมมันนั้นรถผมเปียหมดแต่ผมรีบกลับบ้านจริงๆนะพี่
ว่าคลิป
ตึ้มเจือน่าหรอ
เนี่ย
เออ
วะ
เดี๋ยวนะต้องบอกแล้ว
ปล่อย เดี๋ยวยิงออกแยกมางานเดี๋ยวไอ้ออกกันเนี่ยเดี๋ยวไอ้ออกมาเซา
โอ้ลงทุนไปป่าเศร้าเหรอ
แค่เขาเอามาเศร้าได้
ลงทุนไปป่าเศร้าเลยกะ
แค่ เขาเอามาเศร้าได้เนี่ย
ลงทุนไปป่าเศร้าเลยกะพี่โอ้โห ขนาดนั้นเลย อย่ามากลัวอย่ามากลัวผมเตะกลัวผมว่า
ออกมาเศร้าได้ออกมาเศร้า แสดงว่าเสียงน้ำเสียงอย่างนี้นี่แสดงว่าต้องมียูทูบ
อาชีพ
ไปเลยไอ้ติง
เดี๋ยวเป็นยังเนี่ยโทรหาไปจิ๋วได้ตามจิ๋วยิงก่ายออกมาว่าจอดอยู่เนี่ยก็สแกนแนวจอดอยู่
โอ้จิวจิวออกมาแล้ว
ใจเลี้ยวเข้าตาจักนี่แหละเฮ้ย
จู้มันเนี่ย
ตอนนี้มันทำเป็นว่าอยู่ท่าจักรนะฮะ
เนี่ยจะไปจู้มันเนี่ย
ผมปิดไมค์แล้วเดี๋ยวมันจะมาที่นี่แหละ
เอ๊ะไอ้น้อยกล้องจริงมันบวมๆก็แบบให้มันดูตัวใหญ่ก็แบบ
เดี๋ยวก็รู้ พี่ติง
เนี่ยถ้ามันกดปิดเสียงมันมาเนี่ยแสดงว่ามาอัดคลิป
อ่าไม่
ไอ้อย่างพี่อุ้มไปเลยไอ้ตอง เฮ้ย
โอ้ย
ของเราอย่ามาแวว
เสีย
อย่ามาแวว คนเราอย่ามาแววแต่ว่าแบบนึกบัดจี้อ่ะ
เออ อันนี้เข้าอันนี้เข้าสายนี่เลยเดี๋ยวไอ้ตังซื้อเข้าในเวียงอาวุธออกแยกเลยนี่ก็ได้ปะ
ลงทุนง่ายน่ะไปเตอร์ใหญ่ดนตรีนะเลขดนตรีไปเตอร์สายในที่จะออกมาเนี่ยโป้ โลดยางตีดบอกไว้ก่อนเลยไปเตอร์ แล้วแต่ประเด็นนี้ไอ้เขาจะกลัวอย่างกับผม ว่ามันจะพ้นแยกไอ้อย่างก็เนี่ย แยกเสมอนี่แหละพี่เอ้ย
ระวังเด้อเหมือนงานนี่ละ
เหมือนไงฮะไอ้เสียตองกับอู้วิดีโอคอลกับตะกี้ดูจะคอไม่ก็ นี่ วิดีโอคอลกับตะกี้พี่ยังจะกลัวอยู่ผมมีเหมืองแง่เหมืองเอ้ยพี่ก็จะเลี้ยวเข้าบ้านเลยมาถึงแยกพุทธโลกกันเนี่ย เปลือกส้มให้ครับ
มันก็จ้างง่ายได้หรอกนะ
เออโอ้
อย่าบอก ว่าผมบอกติ๊ก
ตะกี้มันโหลดขึ้นหน้าโลดที่ป้อตามหน้ามานะก่อน
เออ
แม่นที่ไหนไอ้ตองผมนั่งในรถตลอดพี่ผมอยู่ในรถผมตลอด เชื่อผมสิ
โอ้ โห โอ้โหนี่ต่อของฮะเอง
เหือที่ไหนมันเป็นเงาสะท้อนหรือเปล่า
เออ
เอ้ยพี่ติงพี่ตองอย่ากลัวนะพี่กลัวเพื่อ
ได้แกครับไปแล้วเองน้ำนั่งเองไปแล้ว
พอแล้วอันนั้นก็กลัวแต่กลัวป่ะพอแล้วออกมาถึงหน้าศูนย์ฟอร์ดได้ละ พอละโอ้เสียเวลาเฮ้ย
<laughs>
นี่ฟังเข้าบ้านไง เดี๋ยวผมจะรีบกลับบ้านนะฮะ
ผมไม่เชื่อนะฮะเดี๋ยวผมจะไปออกป่าเศร้าก็ได้นะฮะ
โอ้ตัดใจนะพี่แค่ลูกพี่ลงทุนขนาดนั้น เขาบอกอย่างมันตึงแบบเชื่อเขาเห็นเลยอะ
ป่าเศร้าผมก็จะตั้งชื่อเข้าร้านเทคโนผมนะฮะ
อ๋อจะแยกไฟแดงฮะนะเออ
นะฮะ
แม่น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 
ไฟแดงไหนลายกระจังลายนี่ไงล่ะ
โหมันจะแยกไฟแดงให้แกปัดเศร้าที่ออกน่ะ
แล้วมันไปเข้าไหนอะตองได้ออกไปเศร้าอ่ะ
โอ้ยแม่แม่บอกได้ รถใหญ่มาเหมือนวิ่งร้ายรถนักอ่ะ ข้ามทางรถไฟให้หมด
อี ถ้าอีไอ้ติ่งได้ไปยูเทิร์นแล้วแหละถ้าแบบไปป่าเศร้าป่าเศร้าที่ว่าเนี่ย
อ๋อพอดีพี่อยู่ที่นั้นผมเชื่อได้อยู่ที่แยกเมืองแง่ฮันเลยขึ้นมาทางเหนือ แถวแถว
นี่ กูน้อยคิดว่าน่า
แน่นะฮัน
เออ
แถวแถวแน่นะฮันแน่ไอ้โฮงปูนโฮงอย่างฮัน
ศูนย์เมื่อด่าศูนย์เมื่อด่าเนี่ยว่าน่ะ
โอ้พี่เอ้ย
เออแต่มูยูเทิร์นนั่นก็ได้เออ
มาเจือกัน
อะไร
เมียเข้าบ้านละ
น้อยคิดแบบน่า
จะเลี้ยวเข้าบ้านละเด้อหมูเฮา
เออเออ
อร่อย
เนี่ย จึง
เอามาจอดอยู่ฮันนวลเวิร์นี่จ๊ะ เลี้ยวออกเส้นมาลาเศร้านี่ดิจ๊ะ
ไปเลยพี่ไปเด้อ
ออกมาเศร้าเอานะ
ไปเด้อไปเด้อไปเด้อ ผมไปเดือดร้อนบ่เฮ้ย เดี๋ยวเข้าบ้านแล้วไปเล่นกับพี่เขาละ
เอ
เดี๋ยวนี้แปลงรถ
เอ๊ะ อัดเจิงว่าอีเนี่ยขาดแล้วไม่ขาดโน่นนั่นแล้ว มันมีคนอย่าลอกไอ้นั่นเหรอ
ไอ้ตอง ไอ้ตองก็ไอ้ติ่งมันแบบเชื่อไอ้บ้างว่ากูจะเข้าบ้านแล้วอ้าวปล่อยส่งผมจะส่งรูปที่แท้จริงกันนะอ่ะอันนี้อ่ะ นี่แล้วพี่เขาดูว่าผมมีไหนอ่ะ ผมจะ
อ๋อคนจะลากหลอดล่องนะ
อ่ะผมส่งให้แล้วเนอะไอ้ติ่งไอ้ตองพี่เขาเลิกแววได้ละ เลิกวาวได้แล้วพี่
อันนี้มันแดด เงาก็ไม่อากาศเงาก็ไม่มันตอนเที่ยงอ่ะเอ๊ะ
อันนี้กระเด็นออกแล้วไอ้ต่อไอ้ตีไอ้ต่อโอ้พี่ถ้าขนาดนั้น
สังเกตเงาก็หมอยปวด
ก็ได้ว่าอันล้ำเหลืออยู่ว่าร้อนพ่อแล้วโอ้ เกินไปเขาหมดเนี่ย แต้มจอยแกพี่ผมเข้าบ้านนะพี่ก็ไล่คว้าลมมากันน่ะ
เงาไปเลยเงาไปเลยมันต้องเอียงละค่ะเอ๊ะ
ส่งหูไปพ่อแถวเงาต้นไม้อยู่แล้ว แกเดี๋ยวเลย แต่ยังยอมมันเตะพี่ต่อกับไอ้ตี มันมาแล้ว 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 มันมาแล้วนะครับเดี๋ยว เราจะจัดการมันมาแล้ว เดี๋ยวมึงโดนแน่ มานี่ นิสัยมาดี เฮ้ย นิสัยมาดีเงา เดี๋ยว รออีกคันนะครับ เป้าหมายเราจริงๆคือ เสียติงนะครับ
ไปออกมาเศร้าเด้อ
เฮ้ยอย่าไปไหนพี่มาต้องมานี่เป้าหมายผมมาจะไอ้ตอง เป้าหมายผมคือพี่ อย่าไปไหนมานี่พี่มานี่พี่มานี่
ปีไปเร็วออกมาเศร้าแล้ว
พี่มาต้องพี่ไปไหนพี่มานี่ มานี่ไปไหน
ก็เข้ามาออกมาเศร้าเฮ้ย
เออบะหูเดี๋ยวผมจะไปดักพี่แน่ปุ่นล่ะ
ก็ไปแล้ว
เดี๋ยวไปดักพี่แน่ปุ่นล่ะ
ไอ้เลี้ยวเข้านี่แล้ว อันนี้ไปสองบอกแล้วดิ
มันเสือกง่ายมันมาก่อนเออน้องมันมาก่อนได้แหละนิดเงี้ยอ่ะไปแล้วเฮ้ย ไปรอ ที่แน่บุดีกว่า
สุเก่ง
ได้จะลงทุนเลยอะไอ้วินเทจ กูจะจอดรถที่แน่ปั๊มไอ้ที่แยกหันแล้วก็เตียวล่อไปที่แยกหันมาตึงแล้วเข้าหูเทคโนฮะล่ะ อันนี้เตะ
ทำไมไอ้ตักซื้อ
พี่ตึงเลี้ยวเข้าหูเทคโนหันพี่ตองไอ้พี่ติง ไปแล้วผมไปละ
มาเอาอย่าพูดก่อนหน้ารถเอาเลย
ส้มหลายกีบเลยพี่ แล้วเย็นอ่ะไป
ดีนะดีนะที่หาตีไฟแดงอ่ะมาเนี่ยเนาะ
ไปแล้วเฮ้ย ไอ้ติงนี่จำไว้เด้อพี่นะ วันนี้อาจจะมาสำเร็จนะพี่ ถ้าไอ้ตอง
ต้องอย่างมาต้องอย่างมา
ไปไอ้ขับแตกน้ำหน้านี่นะพี่โดน
ต้องวะ
มาแล้วมาแล้วออกมาแล้ว
รถใหญ่มัน มารถใหญ่มันมาเส้นปลาเศร้าจะได้มันต้องมาเส้นทันละ
ออกมาแล้วออกมาแล้ว อีสินะว่าไอ้ติ่งกับตัวก้นผมมาเลยแผนมันเบ้ย
ว่าเลย ก็กำลังหันเลาะอันนี้มาเนี่ย ถนนไหนก็เรียบรางรถไฟเนี่ย
เข้าพี่ก็ลงทุนขนาดนั้น
นะก็กวดตำรวจมาโทษ
พี่ติ่งมันจะต้องมาโผล่ที่แยกนี้นะครับ เมื่อกี้มันหนีผมมานะครับ มันจะต้องมาโผล่ที่แยกนี้นะครับ มั่นใจเลยนะครับ เดี๋ยวลองไปดูมันก่อน มันลักลอบมาทางนี้นะครับ นี่นะครับมันจะต้องมาออกที่นี่นะครับ ออกซอยนี้นะครับ ใช่เปล่าวะ เดี๋ยวรอดูมันก่อน มันลงทุน มันลงทุนขึ้นสะพานเลยเว้ย มันลงทุนขึ้นสะพาน เดี๋ยว มันต้องไปยูเทิร์น วอกตายวอกตาย วอกตาย ลงทุน ขึ้นสะพานเลยเนาะ ลง <laughs> ไอ้ติง
ถ้าเสียรถยนต์ข้างในที่เสีย
เอาด้วยว่ามันจอดท่านมาเลย
ลงทุนขึ้นสะพานเลยลูกเยอะคุณนุ่ม
มันโอ้มันเดือดร้อนหน่อยก็บอกตายบอกตายที่มันบอกมันเข้าแม่เหลวอยู่
<laughs>
อย่างพี่แก
มาแล้วเว้ยเจอแผนซ้อนแผน เฮ้ยมันต้องให้หัวพี่อะ
รถมาปกครองอ่ะ เจอยอดมาฟอกย้อนนั่นนี่ก็เจอยอดมาฟอกซ้อนยอดตำลึงนะ
เออ
โคตรรัดกุมเลยนะแก
จับมันให้ได้อ่ะ
เซ็งไงวะ
แจ๋วไปเลย
เออล่อหันล่อมาขึ้นสะพานปุ๊บใจที่ขนาดวะ ลงทุนเลยว่ะ ลงทุนขนาดนะพี่อะ
เฮ้ย
ฮะ
นอนไม่เมีย
การ งานของเอ้ยของเด้อนะจ๊ะ
เออ
เข้าใจไปอ่ะเข้าใจไปรถอ่ะ
ฮะ ถามกูเด้
ครับครับ
ของดีๆหัวข้างเลยเนี่ย
เพื่อนไม่ได้
นอนไม่เมียกันเนี่ย
นอนบ้านเมียไปนอนใต้ทรายครับเดี๋ยวไปบ้านเมียก่อนเลยไปนอนใต้ทราย เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา เดี๋ยวเล่นแผน ขับรถขึ้นสะพาน ได้สิ เดี๋ยวเจอกันแน่ เดี๋ยวโดนแน่ แฮมติ้งจะเอาจนได้อะวันเนี้ย มันมาโน่นละ เดี๋ยวก่อน <laughs> วิ่งข้ามถนนเลยอะ นี่ <laughs> เดี๋ยวก็รู้ มึงหลบกูใช่ไหม เดี๋ยว มาละ เดี๋ยวมึงโดนแน่เดี๋ยว <laughs> มันจอดเลยเว้ย เรียบร้อย เฮ้ย สะใจเว้ย สะใจเว้ยกูได้แก้แค้นมันแล้ว สุดๆไปเลย เท่านี้ฉันก็นอนหลับสบายแล้วนะ เท่านี้ฉันก็นอนหลับสบายแล้วนะ
แต่ฉันเหนื่อยหน่อย
สะใจ มันต้องลบ พี่จะลบไปไหน ตัวตึงเข้าหูเดียว เหมือนคนยอมจำนนอ่ะ
ใจได้ก็เบรกคือมันหดเสียบ้าง
เหมือนคนยอมจำนนอ่ะนะ เอ้ย
ลงทุนได้ไหมนะ
เรียบร้อย ไอ้ติ่งนี่มันต้องเล่นทีเผลอแบบนี้
มันลงทุนข้ามต่างหมดเลยเหรอ
ลบไปไหนก็ตึงมาได้ลบสำโลงอย่างเขาดุมมันจะลบขึ้นขวามันก็ตึกตึกอันขนางหัน ไปเตอะ ฉันยอมจำนนดีกว่านะกะ ไอ้ติงสบายจ่อยเฮ้ยรับอิ่มรับเต็ม
เดี๋ยวเข้ามาเนี่ยสายยาวกับเดี๋ยวหายแล้ว
ไอ้ติงมันยังจะมีแหมรอบอยู่เนอะยังผมยังมาแล้วผมมา ไอ้ตอกนี่พิจารณาก่อน พี่มันน่าเป็นคนล่อเป้าให้ติงเลยแล้วก็เต็งจูผมมาไปป่าเศร้าอันอีเอ เน็ตมึงกันดู จะไปว่าผมบอกพี่กับมึงกันนั่นแล้ว เนียนเง่าอ่ะ
อยู่ทางนี้ใจสิขาด
นะครับ
แล้ว
คลิปนี้ก็เดี๋ยวผมต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับ แกล้งกันก่อนกลับบ้านสนุกสนานนะครับ
รถดีไอ้ก็
เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามกันด้วยนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
แล้วไปได้ก็แล้ว